สวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chakir Keep Going นะครับ หัวข้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเหมือนเดิมครับผมจะเป็นการแปลพอดแคสต์ครับผมของคุณ David Goggins แล้วก็คุณแอนดรูว์ฮิลเบอร์แมนนะครับ แล้วก็หัวข้อของคลิปวิดีโอนี้ก็คือการสร้างความแข็งแกร่งภายในอย่างมหาศาล ซึ่งแน่นอนครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะไม่เป็น คลิปวิดีโอเดียวที่สรุปรวดเดียวนะครับผมจะแบ่งเป็น สองสาม part เหมือนเดิมครับผมเหมือนกับคลิปแล้วที่ผมทำมา แล้วก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคลิปวิดีโอแรกนะครับ part แรกที่ผมทำเนี่ยจะเป็นการแปลช่วง สี่สิบ นาทีแรกของพอดแคสต์นะครับผมแล้วก็ของต้นฉบับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากฟังต้นฉบับแล้วก็ฟังภาษาอังกฤษแล้วฟังออกเนี่ยก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะว่าอรรถรสใน คลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าเออสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากฟังแบบฉบับแปลแล้วเนี่ยก็สามารถฟังที่ช่องผมนะครับผมจะแปลไว้ให้ นะครับแล้วก็ เช่นเคยครับผมช่วงแรกจะเป็นการเกริ่นนะครับผมของเอ่อพอดแคสต์แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเออเขาเนี่ยเป็นมายังไงของคุณ David Goggins นะครับว่าประวัติเขาเบื้องหลังแล้วก็สิ่งที่เขาเคยทำมามีอะไรบ้างแล้วทำไมเขาถึงทำนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่าโอเคเนาะ กับหัวข้อการสร้างความแข็งแกร่งภายในอย่างมหาศาล เรามาทำความรู้จักกับคุณ David Goggins กันก่อนดีกว่าครับ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักเขาในฐานะคนคนหนึ่งครับที่วิ่ง แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งครับผมที่มีจุดประสงค์ทำไปเพื่อ motivate ผู้คน แล้วก็ ออกมาเผยแพร่บอกถึงการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาใช้ชีวิตอย่างไร เขาบอกเลยครับว่าถูกแบ่งออกมาเนี่ยเป็นหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการกิน การนอน แล้วก็แต่เขาก็เอาเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ครับใช้ไปกับการเรียนรู้ด้วยเหมือนกันซะส่วนใหญ่เลย พูดถึงอาชีพดีกว่าครับเขาทำอะไรบ้าง อาชีพที่เขาทำอยู่นะครับก็คือเขาอยู่ในโลกของการแพทย์ครับผมเป็นแพทย์ฉุกเฉินอยู่ที่แคนาดา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทลายกำแพงกับเรื่องบางอย่างที่เขาไม่รู้ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นแพทย์ที่ไม่ได้จะเป็นแค่แพทย์ที่รู้เกี่ยวกับ เส้นเลือด หลอดเลือดดำหลอดเลือดแดง วิธีการเต้นของหัวใจเนี่ยมันทำงานอย่างไร เขาไม่อยากรู้แค่นั้น อะไรว่าอะไรเหล่านั้นเลยเขาอยากรู้มากกว่านั้นอ่า เป้าหมายของเขานะครับผม ทำไปเพื่ออะไรเรียนรู้เพื่อช่วยชีวิตใครสักคนเพื่อนำใครสักคนเนี่ยออกมาจากจุดที่เขาไม่อยากอยู่ตรงนั้น แล้วก็เพื่อเข้าใจบางสิ่งบางอย่างให้มันถ่องแท้ในเรื่องที่เขาอยากจะรู้นั่นเอง ปัญหาที่เขาเจอนะครับแน่นอนครับทำเรื่องพวกนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีปัญหาและก็เขาเจอปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วด้วยก่อนที่จะเริ่มทำแล้วด้วยซ้ำ เขาบอกตามตรงเลยว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเก่งหรือว่าคนฉลาดอะไรเลยเขาเกิดมาพร้อมกับโรคสมาธิสั้นครับผมอ่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ ทำให้เขานั้นไม่สามารถเก็บข้อมูลที่เพิ่งเรียนไปได้ ทำให้เขาเนี่ยต้องหมดเวลาไปกับการทำอะไรบางอย่างซ้ำๆเดิมๆ เขาเนี่ยไม่สามารถทำความเข้าใจกับเรื่องที่เขาเพิ่งเรียนไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวอาจจะมีเล็กน้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจครับผมเขาก็ต้องกลับมารีเลิร์นแล้วก็ ไม่สามารถตกผลึกได้ทันทีเขาต้องไปเรียนกับผลึกที่มัน เป็นเศษก้อนจากก้อนใหญ่ๆของความรู้ไปทำความเข้าใจกับมันว่ามันคืออะไร ซึ่งการทำความเข้าใจของเขาคือการจำทั้งหมดนั่นเอง ในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเขามีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมโดยประมาณ ซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นช่วงที่เขารู้สึกแย่สุดๆ มันไม่ใช่อะไรที่มันยิ่งใหญ่เลยครับ ที่จะต้องตัดสินใจออกมาออกกำลังกาย หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆโดยการเข้าหน่วยซิล แต่มันก็ต้องออกไปทำครับผม เพื่อทลายกำแพง แล้วก็เป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเขานะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเออเขาเนี่ยใช้คำพูดโกหก ใช้คำเท็จ หรือว่าจะพูดเกินจริง เขานั้นแทบอยู่จุดต่ำสุดแล้วมั้งครับ เขาเลยได้บอกนะครับ คุณ David Goggins ก็บอกว่าเขานั้นแทบอยู่จุดต่ำๆของคนปกติทั่วไปแล้ว ทำให้เขารู้ว่าจุดจุดเขาอยู่มันเป็นยังไง เขารู้สึกได้ เขาเข้าใจมันได้ เขาเลยต้องออกมาให้ได้ เขาเลยต้องออกมาพูด ซึ่งคำพูดที่เขาพูดเนี่ยมันคือความจริง มันคือเรื่องจริง มันคือโลกแห่งความเป็นจริง มันฟังแล้วอาจจะเจ็บปวด แต่มันคือความเป็นจริงครับผม เขาไม่สามารถหาคำสวยหรูได้ เขาต้องพูดในเรื่องที่เขาอยากจะพูดเพียงเท่านั้นเอง ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง ในพอดแคสต์ก็จะมีคำถามครับผมว่าเกี่ยวกับการเรียนรู้ครับผมว่าคุณ David Goggins เนี่ยเขามีสภาวะแบบนี้เนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ได้อย่างไร เขาบอกว่าเขาเรียนรู้ผ่านการ เอ่อ เจอกับความเจ็บปวดนั่นเอง เขาไม่ใช่ว่าไปทำร้ายตัวเองนะครับ ก็คือเขาเนี่ยเรียนแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมก็คือมันก็มันก็เศร้าแล้วครับ คือเรียนแล้วมันอ่านเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรืออ่านทั้งวันแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจขนาดนั้นว่ามันคืออะไร ก็ต้องทำซ้ำนั่นคือความเจ็บปวดอย่างแรกของเขาเกี่ยวกับการเรียนรู้ทำให้เขาเรียนรู้ได้ ไม่เรียกว่าไวดีกว่าครับ เรียนรู้ได้นั่นเอง แล้วก็คุณเนี่ยต้องพร้อมที่จะเสียสละด้วยครับ ไม่ใช่แค่ว่าเรียนรู้อย่างเดียว คุณต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่าง คุณต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำมัน เขาเนี่ยชอบบาสเกตบอลมากเลยนะครับ แต่เขาก็ต้องทิ้งมันไป เขาต้องมาทำอย่างอื่นแทน สิ่งที่เขาต้องทำนะครับ David Goggins เรียนรู้แล้วก็เขียนได้อย่างไร เขาต้องบอกว่าสมองของเขาเนี่ยทำงานไม่ปกติแล้วก็ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาทำข้อสอบหรือว่าเขียนน่ะเขาจะจำเนื้อหาโดยทั้งหมดเลย ผ่านการอ่านแล้วก็การฝึกเขียน เวลานึกถึงเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขาจะนึกถึงเป็นภาพในหัวครับผมเป็นการเปิดสมุดแล้วก็พลิกหน้าไปทีละหน้า แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยจะอยู่บนหน้ากระดาษนั้น แต่ว่าแต่ว่ามันต้องผ่านมาซึ่งการจำทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่การทำความเข้าใจ หลายคนจะบอกอู้มันเป็นอะไรที่มันพิเศษมากอยากมีบ้างจังในการแบบจำทุกๆอย่าง แล้วก็จินตนาการมาเป็นภาพในการเปิดหนังสือหรือว่าสมุดไปทีละหน้าทีละหน้า แต่เขาบอกว่ามันทรมานมาก มันคือการจำทั้งหมด แล้วก็สมองเขาอย่างที่บอกไปครับทำงานไม่เหมือนคนอื่น คือเขาไม่สามารถโฟกัสหรือว่าทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้ เขาต้องโฟกัสอย่างใดอย่างเดียวเท่านั้น ข้อมูลอื่นจะไม่ไหลเข้ามาในหัวเลยครับ เวลาเขาโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาวิ่ง เขาบอกว่ามันคือการวิ่ง keep running keep running ก็คือการวิ่งต่อไป ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาอ่านหนังสือเนี่ย เขาจะไม่คิดเรื่องอื่นครับ การวิ่งเหรอ เขาไม่มีในหัวนะ เขาคืออ่าน อ่านต่อไป อ่าน อ่ะ โอเค มันคืออะไร เกี่ยวกับอะไร มันคือแค่นั้นเลย โฟกัสอย่างอื่นไม่ได้ เพราะหลายๆคนเนี่ย เวลาวิ่งก็คือ โอเค คิดถึง เอ่อ เอ่อ ค่าไฟ คิดถึง เอ่อ พรุ่งนี้ต้องสอบวิชาอะไร คิดถึงว่า เออ คนที่เราชอบอะไรเขาทำอะไรอยู่ ถูกไหมครับ ก็คือคิดไปเรื่อย ระหว่างวิ่งหรือว่าทำอย่างอื่น แม้แต่ตอนทำอาหาร ถูกไหมครับ ก็คิดเรื่องอื่นไปเรื่อย แต่ของเขาไม่ใช่ เขาโฟกัสเรื่องใดเรื่องเดียวได้เท่านั้นเอง อาจจะเป็นพลังพิเศษก็ได้นะครับ เพราะว่าทำให้เขาเนี่ยสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้แบบไปได้ไกลมากๆ เพราะว่าเขาโฟกัสได้แค่ตรงนั้นนะครับ อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถูกไหมครับ โอเค แน่นอนครับว่าด้วยเขาตอนอายุยี่สิบสี่ ที่ผมที่ผมได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้คือตอนที่เขาอายุยี่สิบสี่เนี่ย เขาหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมโดยประมาณ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ตัดสินใจออกกำลังกายเนี่ย มันต้องเจอปัญหาคือด้วยน้ำหนักขนาดนั้นนะ การวิ่งการทำอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องยากไปหมด เขาบอกแล้วเขามีทั้ง เอ่อ การอักเสบตรงข้อเข่ากระดูกหักตรงนู้นตรงนี้ มันทำให้เขาเรียนรู้บางอย่างครับ ก็คือเนี่ยมันคือการแลกครับผม รางวัลของการแลกครั้งนี้คือเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าโอเค มันคือการเจ็บป่วยที่ต้องแลกมา เพราะว่าต่อให้คุณอยู่ในสภาพร่างแบบนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ไม่มีความสุขครับผม คุณจะหาความสุขจากไหนในเมื่อคุณหนักขนาดนั้น อาจจะมีโรคแทรกซ้อนหรือว่าจากไปก่อนวัยอันควร ซึ่งยังไงก็หาความสุขไม่ได้ครับผม เขาเลยจะเสียบางสิ่งบางอย่างครับผม เพื่อความสุขในอนาคต อ่า แล้วเขาเล่าย้อนไปก่อนนะครับว่าเออตอนเขาอยู่ปสามเนี่ยเขาถูกส่งไปอยู่โรงเรียนเด็กพิเศษ อืมซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแย่มากๆทำให้เขารู้ว่าเออเขาเนี่ยสามารถเป็นได้มากกว่านี้ เขาเลยต้องตัดสินใจพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาเพิ่งมาเริ่มจริงจังหรือว่าพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นเนี่ย ก็ช่วงย่างอายุยี่สิบแล้วครับ ตอนอายุยี่สิบสี่เนี่ยตอนที่เขาเริ่มตัดสินใจออกกำลังกายอ่าตอนนั้น แต่เรื่องของการเรียนเนี่ยเขาก็ทำมาตลอดเกี่ยวกับการอ่านการเขียนเนี่ยเขาทำมาตลอดครับผมแต่ว่าช่วงการออกกำลังกายเนี่ยเขามาเริ่มจริงจังตอนอายุยี่สิบสี่นั่นเอง ก็คือตอนที่เขาหนักหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโลกรัมแน่นอนครับว่าแรงเสียดทานอ่าแรงเสียดทานดีกว่า พูดถึงแรงเสียดทาน ในคลิปวิดีโอได้บอกว่าเนี่ยเวลาคุณตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วคนรอบข้างไม่เห็นด้วย หรือว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันรู้สึกมันมีแรงเสียดทานบางอย่างแน่นอนครับว่าคุณต้องเจอ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก David Goggins นะครับว่าเขาเป็นยังไง เพราะว่าเขาไม่ใช่ David Goggins อืมฟังแล้วงงไหมครับ ก็คือเขาจะสื่อก็คือคนเหล่านั้นน่ะไม่เข้าใจ David Goggins หรอกว่าเขาทำทำไม เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่ David Goggins ไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะมีคนที่ลำบากมากกว่าเขาใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะทำแบบเขาได้ อ่า มีหลายคนอยากให้เขาเนี่ยทำ documentary ก็คือทำสารคดีนั่นเองเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเขา แต่เขาก็ไม่อยากทำครับผม เพราะเขาไม่อยากให้ใครเนี่ยมารู้สึกสงสาร รู้สึกไม่ดี หรือว่าคิดไปไกลถึงขั้นที่ว่าเขาคนดูนะครับหมายถึงคนดูเนี่ยไม่อยากอยู่จุดเดียวกับเขาเลย เขาก็เลยไม่ทำ แล้วก็เขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าระหว่างทำเนี่ยจะต้องมีการเขียนบทขึ้นมาใหม่หรือเปล่า ให้มันดูน่าสนใจเรียกคนดู ซึ่งเขาเองก็ไม่อยากทำนะครับ แล้วก็เขาเองก็ไม่อยากทำบทความของตัวเองด้วย แบบว่าให้มันเป็นทางการมากขนาดนั้น แต่ก็มีบทความของหลายๆสำนักก็เขียนเอาไว้ถึงเขานะครับ แต่เขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยอยากพูดความจริงมากกว่า ไม่ได้อยากให้มันออกมาในรูปแบบของคนดูที่เขาอยากดู คนฟังที่เขาอยากฟัง หรือว่าที่เขาอยากได้ยิน คือเขาอยากพูดในสิ่งนี้มันเป็นความจริง และมันตรงไปตรงมาที่สุดที่เขาจะทำได้ แล้วเขาบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่าทุกอย่างที่เขาทำมานั้น ไม่มีทางลัดครับผม ไม่มี shortcut ไม่มี hacks ไม่มีอะไรที่มันทุ่นแรง มันคือการลงมือทำทั้งๆแบบนั้นเลย ทำบางทีทำด้วยความที่มันไม่มีจุดหมาย ทำเพราะว่าต้องทำนั่นเอง ต่อมาครับผมเรื่องของความโกรธ อ่า เขาบอกเลยว่าเขายังมีความโกรธครับผม ยังฝังในตัวเขาเรื่องของความโกรธ แล้วก็ทุกคนก็เป็น เอ่อ ทุกคน เอ่อ ปัจ ปัจเจกบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็เป็นกันทุกคน ก็คือเรื่องของความโกรธ ประเด็นก็คือคุณจะจัดการกับความโกรธนั้นอย่างไรต่างหาก นั่นแหละประเด็น นะ ถ้าคุณจัดการมันได้ คุณก็สามารถทำเรื่องอื่นได้ดีเหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาได้พูดเกี่ยวกับความโกรธเหมือนกัน หากคุณไม่สามารถ เอ่อ บริหารความโกรธคุณได้เนี่ย คุณก็จะไม่สามารถบริหารเงินของคุณได้นั่นเอง อ่า เห็นไหมครับ มันสอดคล้องกันนะครับ ต่อมาผมเรื่องของ Social media ก็บอกในเรื่องของ Social media เนี่ย เขาไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่าใน Social media ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok หรือว่าจะเป็น เอ่อ แอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ มักจะ เอ่อ แสดงด้านที่มันเป็นด้านดีมากซะเกินไป อย่างเช่นการท่องเที่ยว เอ่อ ชีวิตคู่ ธุรกิจที่มันไปไปได้ไปได้สวย เอ่อ อะไรที่มันสวยงาม เขาบอกว่าทั้งๆเนี่ย ความจริงเนี่ย คนเหล่านั้นน่ะที่โพสต์สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ชอบมันด้วยซ้ำ เขาอาจจะเบื่อกับมันด้วยซ้ำ แต่ที่เขายังโพสต์อยู่ ที่เขายัง เอ่อ อัปโหลดอยู่เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบความรู้สึกที่คนชอบที่เขาลงสิ่งเหล่านั้น มีคำชม มียอดวิวส์ ทำนองนั้นครับผม แล้วก็ ต้องนึกได้ว่าเบื้องหลังเนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่เขาได้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สวยงามก็ได้ครับ อาจจะฉ้อโกงมาก็ได้ อาจจะ เอ่อทำธุรกิจสีเทามาก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่รักที่เขาแสดงกันบนหน้าจอเนี่ย ที่เรากำลังเลื่อนผ่านเนี่ย มันอาจจะเป็นบางอย่างที่มันสร้างขึ้นมาก็ได้ครับ เบื้องหลังเขาอาจจะแบบ ไม่ได้ไปกันด้วยดีก็ได้ อาจจะมองหน้าด้วยกันไม่ติดก็ได้ เพราะว่าคอนเทนต์เลยต้องทำ เวลามองนะครับผม พยายามมองสองด้านนะครับผม อย่ามองแค่ด้านเดียว ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเครียดนะครับ เพราะว่า เราไม่มีเหมือนเขา ทั้งๆที่เราอายุเหมือนเขา ผมก็เคยเป็นนะครับ แต่อย่าลืมครับผม ลู่ใครลู่มันครับผม วิ่งคนละลู่ครับผม ดีที่สุดแล้ว แล้วก็มันก็คือยาพิษด้วยเหมือนกันครับผม ทุกคนชอบครับผม อยากเห็นสิ่งสวยงาม อยากดูสิ่งสวยงาม ทุกคนก็มัวเมาไปกับมันนะครับผม แต่มันไม่ได้สอนอะไรเราเลยครับผม มันทำให้เราหมดเวลาไปกับการนั่งดูสิ่งที่เราอยากดูเท่านั้นเอง แล้วเขาบอกว่า สิ่งนี้เขาอยากสอน ผู้คนอยากเผยแพร่ ผู้คนรู้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งสวยงามครับ แต่มันคือสิ่งที่มันเจ็บปวด แล้วก็ มันคือความเป็นจริงที่ต้องเผชิญ นั่นเองครับผม ที่เขาอยาก ที่คุณ David Goggins จะอยากจะ ให้ทุกคนเห็น หัวข้อต่อมาครับผม ทำทั้งๆที่ไม่พร้อม ทั้งๆที่สิ้นหวัง ทั้งๆที่หมดกำลังใจ แล้วก็ทั้งๆที่ไร้แรงจูงใจ อย่างแรกครับผม เลิกสร้าง list ที่คุณชอบทำหรืออยากทำ ให้สร้าง list ที่คุณต้องทำ ทำไมเหรอครับ บางทีเนี่ย list ที่คุณอยากทำหรือ list ที่คุณชอบทำเนี่ย มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับคุณเลย ซะส่วนใหญ่ นะครับ ในความเป็นจริง แต่ว่า ให้ทำ list ที่คุณต้องทำ ต่อให้คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าทำ ไม่อยากทำ คุณต้องทำครับผม list พวกนี้เนี่ยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคุณ ลองสร้าง list สิครับ ตื่นตอนตีห้าออกไปวิ่ง แน่นอนครับผม ตีห้าเนี่ยเป็นเวลาที่ทุกคนอยากนอน มันเป็นเวลาที่มัน กำลังดีเตียงมันกำลังนุ่มเลย ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราออกมาจากจุดนั้นได้เนี่ย มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเรา ก็คือ เคยได้ยินไหมครับ ทฤษฎีเอ่อ Eat That Frogs ก็คือทำในสิ่งที่ยากนะครับผม เริ่มต้นของวันโดยการทำในสิ่งที่ยากเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นเนี่ยทั้งวันจะเป็นเรื่องง่ายไปทั้งหมดเลยอ่าอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่แค่กับบางเรื่อง Eat That Frog เนี่ยก็คือทำเรื่องยากเป็นอันดับแรก อย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยอยู่ๆคุณจะกระโดดไปยกน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ย ทั้งที่คุณไม่ไหวเนี่ยไม่ได้เหมือนกันครับผม ก็ใช้ไม่ได้กับทุก เรื่องนะครับ ทฤษฎี Eat That Frog หรือว่าทำเรื่องที่ยากเป็นอันดับแรก ทำทั้งๆที่ไม่มี passion หรือว่า motivation คุณต้องมองในทางของเขาด้วยนะครับ ตอนเขายี่สิบสี่เนี่ย เขาอ่านอ่านไม่ได้เก่งมาก เขียนก็ไม่ได้เก่งมาก น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม เขาจะหา motivation จากไหนครับ ในการทำเรื่องที่เขาคิดว่าทำมันทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ซึ่งใช่ครับ เขาต้องทำทั้งๆอย่างนั้นแหละครับ ไม่ต้องรอ motivation หรือว่า passion ครับผม เผลอๆเนี่ย ถ้ากว่าจะรอเนี่ย หรือว่ากว่ามันจะมาเนี่ย มันอาจจะช้าเกินไปแล้วก็ได้นั่นเองครับ ก็คือทำมันไปเลย ไม่ต้องคิดมากทำนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าคนที่อยากจะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มักจะเกิดกับคนที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่จุดไหน ขาดอะไร ยังห่วยเรื่องอะไร รับสภาพตัวเองไม่ได้แล้ว คือต้องการความเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้เนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการนี้ครับ ก็คือสามารถทำทั้งที่ไม่ต้องรอ passion ทำได้เลย นั่นเองครับ แล้วก็หัวข้อต่อมาครับผม คนเราส่วนใหญ่นะครับ คิดว่าการทำเรื่องพวกนี้จะเจอแต่เรื่องดีๆ จะเจอแต่เรื่องง่ายๆ เส้นทางเนี่ยจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เขาบอกว่าความเป็นจริงไม่ใช่ครับ มันเจอแต่เรื่องที่มันไม่อยากจะเจอ เป็นเรื่องที่ไม่ชอบ เป็นเรื่องที่อุปสรรค เป็นอะไรที่เป็นขวางหนาม มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ มันอย่างที่บอกไปครับ เรื่องของแรงเสียดทาน คุณก็ต้องเจอ เรื่องของคำดูถูก คุณก็ต้องเจอ เรื่องของความสบประมาท คุณก็ต้องเจอ เรื่องของเอ่ออารมณ์ของคุณเอง ท้อ เหนื่อย คุณก็ต้องเจอ เจอกับบรรยากาศหรือว่าสภาพอากาศที่มันไม่เป็นใจ คุณก็ต้องเจอ ไม่ได้ง่ายครับผมสำหรับเขาแล้วนั้น เขารู้ตัวดีว่าเขาอ่อนอะไร ด้านไหนยังขาดอะไร แต่อย่างน้อยเนี่ย เขาก็รู้อยู่ครับว่าต้องทำอะไร ถึงจะแก้ไขมันได้ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้ ก็คือทำเลย คุณรู้แล้วว่าต้องทำอะไร คุณต้องทำ แล้วก็พยายาม stay hard นะครับผม เอ่อ ทำเรื่องยากๆอยู่ตลอดเวลา อย่างที่บอกไปครับผม eat that frog ครับผม ทฤษฎีทำเรื่องที่ยากนะครับ เป็นอันดับแรก แต่อย่ายากเกินไปในบางเรื่อง อ่า เพื่อที่จะทำลายกำแพงไปได้ แล้วก็ เอ่อ เติบโตได้ในเรื่องที่คุณทำ ก็คือยิ่งคุณทำเรื่องยากมากเท่าไหร่เนี่ย นั่นคือปริมาณของการเติบโตของคุณ เวลาคุณสามารถผ่านไปได้ นั่นเองครับ สาเหตุที่เขาไม่ทำสารคดีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะด้วยความที่ว่าผู้คนเนี่ยอยากจะมองในสิ่งที่เขาอยากมอง อยากจะฟังในสิ่งที่เขาอยากฟัง ถูกไหมครับ ซึ่งเขาอยากจะพูดถึงความจริงมากกว่า ไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กเหล่านั้น หรือว่าคำสวยหรู นั่นเอง ต่อมาเขาบอกว่า เออ เรื่องพวกนี้เนี่ย แน่นอนครับว่าถ้าคนปกติทั่วไปเนี่ย หรือว่ายังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ย เขาก็จะมองว่า เออ มัน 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 สเตรส นะ มัน มัน มันกดดันหรือเปล่า มัน มันดูมืดหมองจัง อะไรต้องผ่านความเจ็บปวด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ให้มองว่า เนี่ย คุณสามารถผ่านไปได้เนี่ย คุณก็เจอความสุขแล้วปะ เขามองว่าเนี่ยเวลาเข้าออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมครับ มองไปที่กระจกแล้วมองรูปร่างตัวเองเนี่ย แล้วเขาจะบอกตัวเองว่า เออเนี่ย David Goggins คุณผ่านไปได้แล้วนะ วันนี้คุณผ่านไปได้แล้วว่ะเฮ้ยคุณแม่งเอาว่ะ คุณ เจ๋งว่ะ นั่นแหละครับ เป็นจังหวะเดียวที่เขา สามารถ เสพความสุขได้ก็คือ คุณผ่านมาได้วันนี้อีกหนึ่งวัน แต่ว่าวันต่อไปหลังจากตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องทำอีกเหมือนเดิม ซึ่ง อย่างน้อยเนี่ยก็ได้ความสุขใช่ไหมครับ ก็คือการ ชมตัวเองว่าเออทำได้ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมว่าใช้ได้นะครับ เป็นการสร้างกำลังใจเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง นะครับผม อันต่อไปพูดถึงแรงบันดาลใจอ่า เขาก็บอกนะครับเขาเคยมีนะครับตอนช่วงอายุสิบสี่ตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็คือ เขาชอบตัวละครตัวละครหนึ่งครับผม รูปร่างหน้าตาเนี่ย เขาชอบมาก เขาอยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่เขาก็ต้องกลับมามองความ แต่เขาก็ต้องกลับมามองความเป็นจริงว่าเออมันจะเป็นไปได้หรอ ถ้ามันตัวละครนะ เขามองว่าเอองั้นกลับมามองความเป็นจริงดีกว่าว่า เขาสามารถเป็น the best version ของตัวเองเนี่ย ได้แบบไหนได้บ้าง เป็นไปได้บ้างแบบ ความความเป็นไปได้ที่เขาสามารถทำได้ แล้วเขาก็เออ ก็เจอนะครับว่าเออ เนี่ยเราเป็นได้นะเว้ย โอเค เขาก็ตัดสินใจทำเลย ไม่รีรอนะครับ แล้วก็สร้างมันขึ้นมาดิบๆเลย ก็คือ อืม โอเค นี่แหละ โอเค เนี่ยตัวฉัน ในอนาคตต้องเป็นแบบนี้ ทำเลย นั่นเอง ก็คือแรงบันดาลใจเนี่ย เหมือนจะมีนะครับ แต่ก็ไม่มี เพราะว่าเวลามันมาเนี่ยมันมาแป๊บเดียวครับ แล้วมันก็ไป แต่ว่าสิ่งที่คุณทำนะครับ คุณต้องทำอยู่ตลอดเวลา การที่คุณจะมารอแรงบันดาลใจอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ถูกครับผม ผมว่ามันยังเป็นวิธีคิดที่ยังไม่ถูกนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ part แรกนะครับ ก็ยังเป็นการเกริ่นนะครับ แล้วก็มีการพูดแล้วก็ ให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเออมันเป็นยังไง การทำงาน ของเอ่อความสำเร็จเนี่ยระบบการทำงานแบบเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร ก็คือการทำแล้วที่ยังไม่พร้อมนั่นเอง หรือว่าไม่อยากทำนั่นเองนะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ part ถัดไปนั่นเอง ซึ่ง part ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเชิงวิทยาศาสตร์แล้วว่าการทำงานของสมองมีผลอย่างไรนะครับผมกับกับการทลายกำแพงความกลัวนะครับผมผมเปิดไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ จบแล้วครับผม <laughs> ตัดจบอย่างนี้เลยดิบๆเลยนะครับผมโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ